สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง นางสาวสกาวใจหรืออ๋อมพูลสวัสดิ์นักแสดงชื่อดังอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยเดินทางเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมนพการรองสารวัตรสอบสวนสน.ร่มเกล้าเพื่อดำเนินคดีกับเกรียนคีย์บอร์ดที่เข้ามาคอมเมนต์ในลักษณะคุกคามโดยใช้คำที่สื่อถึงเรื่องลามกอนาจารจนเกรงว่าไม่ได้รับความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน อ๋อมสกาวใจบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่สามสิบพฤษภาคมตนเองมีการโพสต์ Facebook ถึงเรื่องชีวิตประจำวันตามปกติจากนั้นมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งชื่อหนุ่ยยอยบช เข้ามาพิมพ์ข้อความใต้โพสต์เป็นลักษณะข้อความสื่อถึงเรื่องลามกอนาจารเป็นคำที่รุนแรง โดยตนมองว่าการใช้คำดังกล่าวเป็นคำที่รุนแรงมากจนตนและครอบครัวรับไม่ได้ทั้งยังเป็นเรื่องน่ากลัวไม่ปลอดภัยต่อการใช้ชีวิตประจำวันและเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งสิ้นก่อนหน้านี้มีบุคคลเข้ามาคอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้บ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นใช้คำที่รุนแรงเท่าครั้งนี้หลังจากได้มีการพูดคุยและปรึกษากับคนในครอบครัวจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานส่งข้อมูลให้ฝ่ายสืบสวนติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับวันนี้มาแจ้งความเรื่องอะไรครับ
เรื่องอะโดนคุกคามทางเพศน่ะนะคะ แล้วก็แบบ มันเป็นถ้อยคำที่แบบน่ากลัวมากเลยอะอืม
ต้นเหตุมันเกิดจากอะไรครับ
ต้นเหตุมันเกิดมาจากอะไรก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าอ๋อมก็โพสต์ปกติใน Facebook อะนะคะ
ครับ
แล้วก็เอ่อมันก็จะมีแบบว่าคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งซึ่งแบบว่าเข้ามาแล้วก็เขียนด้วยข้อความที่เราลงไปนั่นแหละ <laughs> มันหยาบคายมากเราก็ไม่สามารถพูดได้
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบว่า เอ๊ะ คนเนี้ยอ๋อมคิดว่าคนเนี้ยมันเข้ามาในโซเชียลเราอะหลายครั้งแล้วแหละ แต่เราก็บล็อกไปเรื่อยๆ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าแบบใช้คำพูดที่แย่มากเลยอะใช้คำพูดที่มันเหมือน เรารู้สึกไม่ปลอดภัยอะค่ะ
ครับ
เออแล้วก็ หลายๆคนก็บอกว่าให้แจ้งความเถอะเออดำเนินคดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณไหนบ้างครับที่เขาโพสต์
เอ่อข้อความที่เราโพสต์ค่ะ
อ่าเขาเขาพอเขาโพสต์ประมาณไหนบ้างครับ
เขาโพสต์ประมาณไหน
แบบให้เรากลัวหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
เออไปขอแบบคือลามกอะค่ะเชิงเชิงลามกแล้วก็เชิงแบบ
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องคุกคามทางเพศอะอืม
แล้วจากเราเช็คเราเป็นเป็นเฟซที่เพิ่งสร้างมาหรือเป็นเฟซตัวตนจริงๆครับ
คิดว่ามีตัวตนนะคะแต่ว่าคือเหมือนกับว่าคือพอพอเราบล็อกเขาเขาก็เข้ามาอีกเหมือนไปสร้างเฟซขึ้นมาอีก บล็อกก็เข้ามาอีกเข้ามาอีกอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆเรื่อยๆคิดว่าคนเดียวกัน
นานนานยังครับ
เพราะใช้คำพูดลักษณะคล้ายๆกัน นานนะนานนานนานอยู่ค่ะสมมุติว่าเราลงโซเชียลอะไรก็แล้วแต่มันจะมีข้อความเนี้ยอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยเข้ามาแบบขอดมขอ
ม
นู่นนี่นั่นประมาณนี้ค่ะ
แล้วเราตัดสินใจยังไงมาแจ้งความครับเรื่องนี้
ตอนแรกก็หลายคนก็บอกว่าเออไปแจ้งความเถอะแล้วเราก็คิดแล้วเราเราก็มีสองเสียงอีกเสียงนึงก็บอกว่าอย่าเลยเพราะว่า แจ้งไปก็เท่านั้นน่ะเพราะบางทีเป็นเฟซอวตารหรือว่าอะไรหาตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราคิดว่า เรารู้สึกว่าแบบเออการคุกคามทางเพศมันมีเยอะแยะมากมายถ้าเกิดว่าเรามาแจ้งความไว้และเป็นหลักฐานไว้ในอนาคตถ้าจับได้มันก็คือมันก็น่าจะปลอดภัยแล้วมันก็น่าจะเป็นเคสตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อกี้ก็ลองคุยกับทางพี่ตำรวจดูแล้วพี่ตำรวจเขาก็บอกว่าเหมือนกับ เคสแบบนี้มันเยอะแล้วก็พวกเฟซอวตาร ไอ โอ อะไรต่างๆนานามันค่อนข้างจับค่อนข้างยากเออ จับค่อนข้างยากมากเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าการจับยากอย่างนี้แล้วมันจะปลอดภัยต่อคนอื่นที่โดนบูโดนบูลลี่หรือโดนคุกคามหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะ อยากฝากอะไรผมถึงพวกเกรียนคีย์บอร์ดอย่างนี้ครับ ที่ชอบโพสต์ว่า
เอ่อก็ อ๋อมคิดว่าตอนนี้พวกเอ่อเกรียนคีย์บอร์ดพวกต่างๆนานาที่ <laughs> เอ่อเขาเข้ามาในการแบบว่าเขียนบูลลี่หรือเขียนแบบว่า ในเกี่ยวกับเรื่อง คุกคามทางเพศค่อนข้างที่จะเยอะ อยากจะฝากอะไรเหรอคะก็ คือ เวลาถ้าเกิดว่าคุณโดนจับหรือว่าคุณถูกดำเนินคดีอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มหรอกในการที่คุณจะเป็นแบบเขียนขึ้นมาเองหรือว่าเขียนมันไม่คุ้มเสียนะคะ
ถ้าเกิดเจอตัวจริงถ้าเกิดเขาขอโทษขอขมาจะ ยกโทษให้ไหมครับ
ถ้าจับเอาเอาให้จับให้ได้ก่อนตอนนี้
อ้าว
<laughs> เอาให้จับให้ได้ก่อนคิดว่าคงไม่ไม่ยกโทษให้หรอกค่ะก็ต้องดำเนินคดีไปตามนั้นจะได้เป็นเคสตัวอย่างแต่พี่ตำรวจก็บอกว่ามันก็ จับค่อนข้างลำบากอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีมันไม่มีตัวตนบางทีแบบว่าเฟซอวตารพวกนี้คือเหมือนกับว่าเซิร์ฟเวอร์เขาไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้เราจะกันยังไง
เออ มันเหนือเหนือเหนือเขาเรียกว่าเหนือ เหนือ เขาเรียกอะไรนะคะ ยากคือตำรวจเขาบอกยากก็เลยแบบเอ๊ะแสดงว่า เหนือเหนือฝีมือของคุณตำรวจ
แล้วการใช้ชีวิตประจำวันของเราครับ
อาจจะจับไม่ได้
กลัวไหมครับเหตุการณ์แบบนี้
การใช้ชีวิตประจำวันของเราก็ก็กลัวแล้วอ๋อมก็คิดว่าไม่ใช่อ๋อมโดนคนเดียวคือเหมือนกับว่าพี่ๆน้องๆไม่ไม่ใช่เพศเพศเราเพศเดียวอ่ะก็จะมีเพศเอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเรื่องคุกคามทางเพศเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ในทุกๆวันอยู่แล้วอะค่ะ การใช้ชีวิตก็ค่อนข้างที่จะต้องระวังตัวเองเป็นหลักเอาเอาง่ายๆเราเราต้อง ดูแลตัวเองให้ดีก่อนแล้วก็ระวังตัวเองแล้วกันนะคะเพราะว่า ในเมื่อแบบ เอ่อ คุณตำรวจบอกว่ายาก เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปพึ่งใครที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้คุณตำรวจจับให้ได้ เพราะว่าเคสแบบนี้อยากให้ทำเป็นเยี่ยงอย่างจริง ไม่ใช่แบบว่าบอกว่าเหมือนกับจับค่อนข้างยาก แล้วก็หาตัวไม่เจออะไรอย่างเงี้ย มันมันมีค่อนข้างเยอะอ่ะ ก็ลองสังเกตบุตรหลานของทุกๆคนแล้วกันนะคะ อย่างเช่นแบบถ้าเขามีอาการซึมเศร้าหรือว่าซึมๆไปอะไรอย่างเงี้ย ลองไปถามดูดูแล้วกันว่าแบบเออเขาโดนอะไรมาหรือเปล่า หรืออาจจะโดนแบบบูลลี่ โดนโซเชียล โดนเกรียนคีย์บอร์ดแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้ให้ดูแลบุตรหลานของท่าน แล้วก็ระวังตัวเองละกัน อืม
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็มาแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คุณตำรวจบอกว่ายาก คือยากคำเดียวก็เหมือนกับดับหวัง ดับความหวังของคนทั้งประเทศอะ หมายความว่าเหมือนกับเราก็ฝากความหวังไว้กับคุณพี่ตำรวจให้แบบว่าจับตัวคนร้ายให้ได้ แต่พอบอกคำว่ายากเราก็รู้สึกแบบว่า โห อยากให้จับได้อะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ที่รู้สึกว่า เอ่อ สังเกต ให้ให้สังเกตบุตรหลานของท่าน หรือว่า หรือว่าคนรอบตัว ถ้าเกิดว่าเขามีพฤติกรรมที่เรารู้สึกว่ามันผิดปกติ อย่างเช่น เอ่อ ซึมเศร้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปสอบถามดูแล้วกันว่า เออ เขาโดนเกรียนคีย์บอร์ด หรือว่าใครที่เข้ามาคุกคามทางเพศหรือเปล่านะคะ โดนบูลลี่ไหม อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีหลายๆคนก็อาจจะไม่กล้าบอกผู้ปกครอง แต่ก็อยากจะให้แบบทุกคนเนี่ยเหมือนกับดูแลตัวเองแล้วกันนะคะ แล้วก็สังเกตคนรอบข้างแล้วกัน อะไรที่มันแบบผิดปกติหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็บอกกับผู้หลักผู้ใหญ่บอกกับผู้ปกครองเรานะคะ อย่างตัวอ๋อมเนี่ยก็โดนบูลลี่มาแบบนี้ โดนคุกคามมาแบบนี้ เราก็ต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ให้แบบคนรอบข้างสังเกตสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาว่ามันผิดปกติแตกต่างอะไรไปจาก เอ่อ ที่เรา ที่เราเป็นอยู่หรือเปล่า อย่างวันนี้ที่เข้ามาแจ้งความก็อยากจะให้แบบบันทึกไว้เป็นหลักฐานก่อนค่ะ เกิดถ้าเกิดว่าเราในอนาคตคุณตำรวจบอกว่าเออจับตัวได้แล้วอะไรเงี้ย ก็จะได้แบบว่าดำเนินคดีต่อไปเป็นเคสตัวอย่างด้วย
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็มาแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คุณตำรวจบอกว่ายาก คือยากคำเดียวก็เหมือนกับดับหวัง ดับความหวังของคนทั้งประเทศอะ หมายความว่าเหมือนกับเราก็ฝากความหวังไว้กับคุณพี่ตำรวจให้แบบว่าจับตัวคนร้ายให้ได้ แต่พอบอกคำว่ายากเราก็รู้สึกแบบว่า โห อยากให้จับได้อะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ที่รู้สึกว่า เอ่อ สังเกต ให้ให้สังเกตบุตรหลานของท่าน หรือว่า หรือว่าคนรอบตัว ถ้าเกิดว่าเขามีพฤติกรรมที่เรารู้สึกว่ามันผิดปกติ อย่างเช่น เอ่อ ซึมเศร้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปสอบถามดูแล้วกันว่า เออ เขาโดนเกรียนคีย์บอร์ด หรือว่าใครที่เข้ามาคุกคามทางเพศหรือเปล่านะคะ โดนบูลลี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีหลายๆคนก็อาจจะไม่กล้าบอกผู้ปกครองแต่ก็อยากจะให้แบบทุกคนเนี่ยเหมือนกับดูแลตัวเองละกันนะคะแล้วก็สังเกตคนรอบข้างละกันอะไรที่มันแบบผิดปกติหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็บอกกับผู้หลักผู้ใหญ่บอกกับผู้ปกครองเรานะคะอย่างตัวอ๋อมเนี่ยก็โดนบูลลี่มาแบบนี้โดนคุกคามมาแบบนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ให้แบบคนรอบข้างสังเกต สิ่งแวดล้อมต่างๆนานาว่ามันผิดปกติแตกต่างอะไรไปจาก ที่เรา ที่เราเป็นอยู่หรือเปล่าอย่างวันนี้ที่เข้ามาแจ้งความก็อยากจะให้แบบบันทึกไว้เป็นหลักฐานก่อนค่ะเกิดถ้าเกิดว่าเราในอนาคตคุณตำรวจบอกว่าเออจับตัวได้แล้วอะไรเงี้ยก็จะได้แบบว่าดำเนินคดีต่อไปเป็นเคสตัวอย่างด้วย